สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยากคุยนำเนาะครับเนาะ กับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆ พี่น้องของเฮาชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับเนาะ กะบ่มีหยังหลายนะครับเนาะ เนื่องจากพากันเปิดบ้านขึ้นไลฟ์สด กะหวังว่าคลิปนี้อาจจะเกิดประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ อีกมากๆ นะครับเนาะ ที่ยังบ่ทันฮู้ กะมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รออีกแป๊บนึงครับผม ปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูล เซตหน้าจอเพื่อที่ครับผม กะหมุนไปนะครับเนาะ มื้อนี้แบบมาแก้ปัญหาครับ เรื่องบ่เห็นคอมเมนต์นะครับเนาะ เนื่องจากสาเหตุใดนะครับเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับเนาะ เป็นที่ระบบโทรศัพท์ของการกับสิ้นสุด หากเฮากดสิ้นสุดก็คือจบไป หากเฮาบอกว่าดำเนินการต่อคือก็จะไปต่อ ก่อนจะลงหรือก่อนจะไปทำก็บอกกับเพื่อนๆ พี่น้องของเฮาเนี่ย หน้าไลฟ์เพิ่นนั่งถ่าก่อนเด้อครับ เฮาเด้อครับเด้อ บ่เป็นจากแนวอื่นดอกครับผม ที่ระบบโทรศัพท์ของเราเองนะครับเนาะ ฉะนั้นการแก้ปัญหาตัวนี้ง่ายๆ ครับ บ่ต้องลงไลฟ์นะครับเนาะ แล้วก็บ่ต้องดำมืดไปนะครับเนาะ การรออีกแป๊บนึงครับผม ปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูล เซตหน้าจอเพื่อที่เฮาเด้อครับเด้อ บ่เป็นจากแนวอื่นดอกครับผม ที่ระบบโทรศัพท์ของเราเองนะครับเนาะ ฉะนั้นการแก้ปัญหาตัวนี้ง่ายๆ ครับ บ่ต้องลงไลฟ์นะครับเนาะ แล้วก็บ่ต้องดำมืดไปนะครับเนาะ การรออีกแป๊บนึงครับผม ปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูล เซตหน้าจอเพื่อที่แก้ปัญหาตัวนี้ก็คือหนึ่งครับผม กะเพื่อนๆ หลายช่องนะครับเนาะ เพิ่นก็ออกมาแบ่งปันอยู่ครับผม เฮาเด้อครับเด้อ บ่เป็นจากแนวอื่นดอกครับผม ที่ระบบโทรศัพท์ของเราเองนะครับเนาะ ฉะนั้นการแก้ปัญหาตัวนี้ง่ายๆ ครับ บ่ต้องลงไลฟ์นะครับเนาะ แล้วก็บ่ต้องดำมืดไปนะครับเนาะ การแก้ปัญหาตัวนี้ก็คือหนึ่งครับผม กะเพื่อนๆ หลายช่องนะครับเนาะ เพิ่นก็ออกมาแบ่งปันอยู่ครับผม ปิดทันทีครับผม ปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับเนาะ มันจะขึ้น มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีว่าดำเนินการต่อ แล้วก็สิ้นสุดนะครับ มีสองอย่างครับ เพราะนั้นเรากดดำเนิน สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยากคุยนำเนาะครับเนาะ กับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆ พี่น้องของเฮาชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับเนาะ กะบ่มีหยังหลายนะครับเนาะ เนื่องจากพากันเปิดบ้านขึ้นไลฟ์สด อาจจะเต็มหน้าจออาจจะเต็มนะครับเนาะ ก่อนที่เราจะเปิดบ้าน เราต้องเคลียร์พื้นที่ เคลียร์หน้าจอของเราก่อนนะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันขึ้นเข้าสู่โหมดปกติอะไรต่างๆ นะครับเนาะ หลายสิ่งหลายๆ อย่าง ฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ก็มาบอกต่อครับ เพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะ ที่เพื่อนๆ ของเฮายังบ่รู้ครับเนาะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับผม ครับผม ก็หมุนไปนะครับเนาะ มื้อนี้แบบมาแก้ปัญหาครับ เรื่องบ่เห็นคอมเมนต์นะครับเนาะ เนื่องจากสาเหตุใดนะครับเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับเนาะ เป็นที่ระบบโทรศัพท์ของ รู้ต่อไปครับผม ฉะนั้นแล้วเฮาก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองแก้ไขปัญหานี้ครับ เพื่อที่จะแก้ได้นะครับเนาะ บางคนนะครับเนาะ ส่วนมากแก้ได้เบิดครับผม เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเนาะ ผมกับผมอาจจะเต็มหน้าจออาจจะเต็มนะครับเนาะ ก่อนที่เราจะเปิดบ้าน เราต้องเคลียร์พื้นที่ เคลียร์หน้าจอของเราก่อนนะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันขึ้นเข้าสู่โหมดปกติ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยากคุยนำเนาะครับเนาะ กับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆ พี่น้องของเฮาชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับเนาะ กะ กะบ่มีหยังหลายนะครับเนาะเนื่องจากพากันเปิดบ้านขึ้นไลฟ์สดเฮาเด้อครับเด้อบ่เป็นจากแนวอื่นดอกครับผมที่ระบบโทรศัพท์ของเราเองนะครับเนาะฉะนั้นการแก้ปัญหาตัวนี้ง่ายๆครับบ่ต้องลงไลฟ์นะครับเนาะแล้วก็บ่ต้องดำมืดไปนะครับเนาะการอาจจะเต็มหน้าจออาจจะเต็มนะครับเนาะก่อนที่เราจะเปิดบ้านเราต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์หน้าจอของเราก่อนนะครับเนาะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันขึ้นเข้าสู่โหมดปกติแต่เพื่อนๆของเฮาก็อาจจะบ่ได้ยินนะครับเนาะฉะนั้นบอกต่ออีกเทื่อนึงครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่น้องของเฮาได้ฮู้เนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วก็เขาปิดหน้าจอแล้วครับผมมือปิดหน้าจอแล้วครับผม1 2 3ปิดรออีกแป๊บนึงครับผมปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูลเซตหน้าจอเพื่อที่ต่างๆนะครับเนาะหลายสิ่งหลายๆอย่างฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ก็มาบอกต่อครับเพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะที่เพื่อนๆของเฮายังบ่รู้ครับเนาะสำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับผมแก้ปัญหาตัวนี้ก็คือหนึ่งครับผมกะเพื่อนๆหลายช่องนะครับเนาะเพิ่นก็ออกมาแบ่งปันอยู่ครับผมอาจจะเต็มหน้าจออาจจะเต็มนะครับเนาะก่อนที่เราจะเปิดบ้านเราต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์หน้าจอของเราก่อนนะครับเนาะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันขึ้นเข้าสู่โหมดปกติต่างๆนะครับเนาะหลายสิ่งหลายๆอย่างฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้ก็มาบอกต่อครับเพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะที่เพื่อนๆของเฮายังบ่รู้ครับเนาะสำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับผมรออีกแป๊บนึงครับผมปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูลเซตหน้าจอเพื่อที่สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็อยากคุยนำเนาะครับเนาะกับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆพี่น้องของเฮาชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับเนาะกะบ่มีหยังหลายนะครับเนาะเนื่องจากพากันเปิดบ้านขึ้นไลฟ์สดสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็อยากคุยนำเนาะครับเนาะกับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆพี่น้องของเฮาชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับเนาะกะบ่มีหยังหลายนะครับเนาะเนื่องจากพากันเปิดบ้านขึ้นไลฟ์สดอาจจะเต็มหน้าจออาจจะเต็มนะครับเนาะก่อนที่เราจะเปิดบ้านเราต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์หน้าจอของเราก่อนนะครับเนาะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันขึ้นเข้าสู่โหมดปกติก็รออีกแป๊บนึงครับผมปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูลเซตหน้าจอเพื่อที่รออีกแป๊บนึงครับผมปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูลเซตหน้าจอเพื่อที่รู้ต่อไปครับผมฉะนั้นแล้วเฮาก็ลองเบิ่งนะครับได้ลองแก้ไขปัญหานี้ครับเพื่อที่จะแก้ได้นะครับเนาะบางคนนะครับเนาะส่วนมากแก้ได้เบิดครับผมเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเนาะผมกับครับบางคนก็ไปโทษระบบ AI ระบบเพิ่น Facebook เพิ่นบ่เปิดค่าการมองเห็นหรืออะไรกันต่อครับผมเพื่อที่จะไปต่อครับหลังจากนั้นคอมเมนต์ก็จะเห็นเป็นปกติครับผมอันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องบ่เห็นคอมเมนต์ครับเนื่องจากโทรศัพท์เฮาข้อมูลครับบางคนก็ไปโทษระบบ AI ระบบเพิ่น Facebook เพิ่นบ่เปิดค่าการมองเห็นหรืออะไรอาจจะเต็มหน้าจออาจจะเต็มนะครับเนาะก่อนที่เราจะเปิดบ้านเราต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์หน้าจอของเราก่อนนะครับเนาะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันขึ้นเข้าสู่โหมดปกติครับเนาะก็แล้วก็บ่เห็นคอมเมนต์ครับผมให้จะได้ครับแก้ปัญหาตัวนี้ค่อยจะแก้ได้ครับบางคนก็บอกว่างงๆเศร้าๆครับเดาซุ่มไปนะครับเนาะเพื่อที่จะไปตัวกะบางว่าคลิปนี้อาจจะเกิดประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอีกมากๆนะครับเนาะที่ยังบ่ทันฮู้กะมื้อนี้ฝากไว้ ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต่างๆ นะครับเนาะ หลายสิ่งหลายๆ อย่าง ขนาดแล้วก็มื้อนี้ก็มาบอกต่อครับ เพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะ ที่เพื่อนๆ ของเฮายังบ่รู้ครับเนาะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับผม เฮาเด้อครับเด้อ บ่เป็นจากแนวอื่นดอกครับผม ที่ระบบโทรศัพท์ของเราเองนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วการแก้ปัญหาตัวนี้ง่ายๆ ครับ บ่ต้องลงไลฟ์นะครับเนาะ แล้วก็บ่ต้องดำมืดไปนะครับเนาะ การ ครับ บางคนก็ไปโทษระบบ AI ระบบเพิ่น เฟซบุ๊กเพิ่นบ่เปิดค่าการมองเห็นหรืออะไร เฮาเด้อครับเด้อ บ่เป็นจากแนวอื่นดอกครับผม ที่ระบบโทรศัพท์ของเราเองนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วการแก้ปัญหาตัวนี้ง่ายๆ ครับ บ่ต้องลงไลฟ์นะครับเนาะ แล้วก็บ่ต้องดำมืดไปนะครับเนาะ การ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยากคุยนำเนาะครับเนาะ กับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆ พี่น้องของเฮาชาวครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับเนาะ กะบ่มีหยังหลายนะครับเนาะ เนื่องจากพากันเปิดบ้านขึ้นไลฟ์สดนะครับเนาะ และกะบ่เห็นคอมเมนต์ครับผม เฮ็ดจั่งใดครับ แก้ปัญหาตัวนี้ค่อยจะแก้ได้ครับ บางคนก็บอกว่างุมๆ เซาๆ ครับ เดาซุ่มไปนะครับเนาะ เพื่อที่จะไปต่อ แก้ปัญหาตัวนี้ก็คือหนึ่งครับผม กะเพื่อนๆ หลายช่องนะครับเนาะ เพิ่นก็ออกมาแบ่งปันอยู่ครับผม กะหวังว่าคลิปนี้อาจจะเกิดประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ อีกมากๆ นะครับเนาะ ที่ยังบ่ทันฮู้ กะมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เคยมีปัญหานี้นะครับเนาะ กะพอมีปัญหาปุ๊บผมก็ได้แก้ปัญหาตรงที่ว่าไหนๆ เราก็จะลงไลฟ์อยู่แล้วครับ ปิดเลยครับ มือไปปิดหน้าจอครับผม แล้วก็เปิดขึ้นใหม่นะครับเนาะ มันจะขึ้นคำว่าดำเนิน แต่เพื่อนๆ ของเฮาก็อาจจะบ่ได้ยินนะครับเนาะ หานั้นบอกต่ออีกเทื่อนึงครับผม เพื่อที่จะให้เพื่อนๆ พี่น้องของเฮาได้ฮู้เนาะครับเนาะ หานั้นแล้วก็เฮาปิดหน้าจอเลยครับผม มือปิดหน้าจอเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม เดินการต่อครับผม เพื่อที่จะไปต่อครับ หลังจากนั้นคอมเมนต์ก็จะเห็นเป็นปกติครับผม อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องบ่เห็นคอมเมนต์ครับ เนื่องจากโทรศัพท์เฮาข้อมูล แล้วรออีกแป๊บนึงครับผม ปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูล เซตหน้าจอเพื่อที่การกับสิ้นสุด หากเฮากดสิ้นสุดก็คือจบไป หากเฮาบอกว่าดำเนินการต่อคือก็จะไปต่อ ก่อนจะลงหรือก่อนจะไปทำก็บอกกับเพื่อนๆ พี่น้องของเฮาเนี่ย หน้าไลฟ์เพิ่นนั่งหาก่อนเด้อครับ แต่เพื่อนๆ ของเฮาก็อาจจะบ่ได้ยินนะครับเนาะ หานั้นบอกต่ออีกเทื่อนึงครับผม เพื่อที่จะให้เพื่อนๆ พี่น้องของเฮาได้ฮู้เนาะครับเนาะ หานั้นแล้วก็เฮาปิดหน้าจอเลยครับผม มือปิดหน้าจอเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม ปิด กะหวังว่าคลิปนี้อาจจะเกิดประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ อีกมากๆ นะครับเนาะ ที่ยังบ่ทันฮู้ กะมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ การกับสิ้นสุด หากเฮากดสิ้นสุดก็คือจบไป หากเฮาบอกว่าดำเนินการต่อคือก็จะไปต่อ ก่อนจะลงหรือก่อนจะไปทำก็บอกกับเพื่อนๆ พี่น้องของเฮาเนี่ย หน้าไลฟ์เพิ่นนั่งหาก่อนเด้อครับ อะไรต่างๆ นะครับเนาะ หลายสิ่งหลายๆ อย่าง ขนาดแล้วก็มื้อนี้ก็มาบอกต่อครับ เพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะ ที่เพื่อนๆ ของเฮายังบ่รู้ครับเนาะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับผม แล้วรออีกแป๊บนึงครับผม ปิดหน้าจอเพื่อเซตหาข้อมูล เซตหน้าจอเพื่อที่เดินการต่อครับผม เพื่อที่จะไปต่อครับ หลังจากนั้นคอมเมนต์ก็จะเห็นเป็นปกติครับผม อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องบ่เห็นคอมเมนต์ครับ เนื่องจากโทรศัพท์เฮาข้อมูลต่างๆ นะครับเนาะ หลายสิ่งหลายๆ อย่าง ขนาดแล้วก็มื้อนี้ก็มาบอกต่อครับ เพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะ ที่เพื่อนๆ ของเฮายังบ่รู้ครับเนาะ สำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับผม เคยมีปัญหานี้นะครับเนาะ ก็พอมีปัญหาปุ๊บผมก็ได้แก้ปัญหาตรงที่ว่าไหนๆเราก็จะลงไลฟ์อยู่แล้วครับปิดเลยครับมือไปปิดหน้าจอครับผมแล้วก็เปิดขึ้นใหม่นะครับเนาะมันจะขึ้นคำว่าดำเนินแก้ปัญหาตัวนี้ก็คือหนึ่งครับผมกับเพื่อนๆหลายช่องนะครับเนาะเพิ่นก็ออกมาแบ่งปันอยู่ครับผมปิดทันทีครับผมปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับเนาะมันจะขึ้นมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีว่าดำเนินการต่อแล้วก็สิ้นสุดนะครับมี2อย่างครับเพราะนั้นเรากดดำเนินครับผมก็หมุนไปนะครับเนาะมือนี้แบบไม่แก้ปัญหาครับเรื่องบ่เห็นคอมเมนต์นะครับเนาะเนื่องจากสาเหตุใดนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับเนาะเป็นที่ระบบโทรศัพท์ของครับบางคนก็ไปโทษระบบ AI ระบบเพิ่นเฟซบุ๊กเพิ่นบ่เปิดค่าการมองเห็นหรืออะไรต่างๆนะครับเนาะหลายสิ่งหลายๆอย่างค่ะนั่นแล้วก็มื้อนี้ก็มาบอกต่อครับเพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะที่เพื่อนๆของเฮายังบ่รู้ครับเนาะสำหรับคนที่รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับผมเคยมีปัญหานี้นะครับเนาะก็พอมีปัญหาปุ๊บผมก็ได้แก้ปัญหาตรงที่ว่าไหนๆเราก็จะลงไลฟ์อยู่แล้วครับปิดเลยครับมือไปปิดหน้าจอครับผมแล้วก็เปิดขึ้นใหม่นะครับเนาะมันจะขึ้นคำว่าดำเนินไปต่างๆนะครับเนาะหลายสิ่งหลายๆอย่างค่ะนั่นแล้วก็มื้อนี้ก็มาบอก